Leap Day
Leap Day วันแก้ตาย
วันแก้ตาย
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาใหม่ 3 2 1เอาใหม่จ้า
ลูกอมกูยังอยู่ในคออยู่เลย
Leap Day
Leap Day วัน
วันแก้ตายครับ
วันแก้ตายค่ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงก่อนใครเป็นตัวแทน ดิว
ดิวแล้วกันฮะครับ
เอาผมมา ก็ Leap Day วันแก้ตายนะครับก็เป็นเรื่องราวของ คนที่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับก็อย่างตัวไนท์จะเกิดเที่ยงคืนเดย์จะเกิดเที่ยงวันซึ่งสองคนนี้จะมีชะตากรรมคล้ายๆกันเรียกว่าคำสาปก็ได้ก็คือตั้งแต่เกิดมาทุกๆวันเกิดเรา4ปีจะมีคนที่เรารักเสียชีวิตตลอดคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างเกิดมาก็อาจจะเหมือนกันก็คือเป็น
เที่ยงวันครับผม ใช่ครับ คุณแม่เสียชีวิต
คุณแม่เสียชีวิต
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นคุณพ่อแล้วใครรับเลี้ยงเราอย่างเงี้ยทางผมเป็นลุงอันนี้เป็นน้าก็เสียชีวิตเหมือนกัน
ครับผมใช่
จนตอน EP ที่1ก็คือเป็นเรื่องราวของ
วัย 20
สองคนเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
มาเจอกันได้ยังไง
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นวัย20ที่พอใกล้เข้าวันเกิดปีที่20ก็คือครบ4ปีพอดี เราก็จะกลัวว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดกับคนที่เรารักอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะหาวิธีแก้หาระบบของคำสาปนี้แล้วก็ดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะครับ
character กลางวันกับกลางคืนมันต่างกันยังไง
กลางวันกับกลางคืนเคยอย่างแรกที่ต่างคือเกิดไม่
เกิด
อ๋อ
พี่ว่าไม่น่าจะถึง1 มีนา
ไม่
ก็คือจบ 29
คือ ผมเกิดเที่ยงคืนมันเกิดเที่ยงวัน
เที่ยงวันใช่ครับผมก็
ถึงเราจะเจอชะตากรรมมาเหมือนกันแต่ character เราไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
อย่างของผมก็จะมีความอย่าง
เย็นชาหน่อยๆ
เย็นชามืดหน่อยๆแล้วก็มีความ
เย็นชา
กลัวแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นต้นเหตุของคำสาปร้ายนี้เราก็อยากจะแบบหลีกตัวเองออกมาเหมือน
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้
อย่างปอนก็คือสดใส
ใช่ครับ
ย
อย่างปอนคือกลางวัน
ครับผมใช่ผมเป็นกลางวันก็ character ของผมนี่จะเป็น feel ประมาณว่าคือด้วยความที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาทุกๆ4ปีเนาะเราก็คือเหมือนตั้งแต่แรกก็คือพยายามที่จะหาทางแก้ไขแต่ทีเนี้ยพอเราได้มีโอกาสแบบเหมือนมาเจอนี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันคงจะมีวิธีก็เลยพยายามที่จะขอร้องให้เขาช่วยแต่โดยที่อันเนี้ยก็จะเป็นคนเย็นชาที่แบบไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
น้องกันนะฮะ
อืม
ความยากน้องกัน
ครับ
น้องกัน
ครับกันรับบทเป็นโอโซนครับ
อืม
ครับโอโซนก็จะเป็นเด็กพิเศษครับที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวดาราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแล้วกันก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับปอนก็คือฝั่งปอนเนี่ยก็จะเหลือกันแค่คนเดียวใช่
ใช่ครับ
อย่างเด็กพิเศษในคือพิเศษแบบไหนหมายถึงว่าเก่งด้านการดู
เขาจะชื่นชอบแล้วเขาก็จะแบบว่าดูแลตัวเองไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับก็เหมือนที่จริงโตกว่าแต่ว่าเหมือนเด็กอะไรเงี้ยใช่
ครับ ใช่ครับ
ยากไหมน้องกันกับบทนี้
ยากครับช่วงแรกก็ยากมากๆเพราะว่าเราก็ยังไม่เข้าใจว่ามันจะต้องไปในทางไหนแล้วก็พอเราได้มาเวิร์กช็อปแล้วก็ได้คุยกับพี่ชิกแล้วก็ทั้งครูวิวด้วยที่สอน acting อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ทำได้ในห้องเรียนแต่พอ วันแรกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจขนาดนั้นจนมันแบบผ่านไปประมาณ4-5คิวอะไรเงี้ยเราถึงจะปรับตัวได้
ตอนนั้นเขาต้องบอกโจทย์ค่ะว่าความเป็นเด็กพิเศษของเราคือ มันจะต้องแสดงออกในมุมแบบไหนบุคลิก
มีบุคลิกแบบไหน
เขาใช่มันก็มีหลายตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำไงบ้างก็พี่ชิคก็อยากได้คนที่เป็นเด็กที่แบบว่าเขาเวลาเด็กพิเศษเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสบตาคน
แบบไหน
อืม
เขาจะไม่ค่อยรู้สึกว่าที่ทุกที่จะไม่ค่อยปลอดภัยอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่าความเร็วต่อทุกอย่างเช่นสมมติเสียงอะไรดังนิดนึงอ่ะเราจะปุ๊บตกสะดุ้งแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องค่อยๆทำแล้วก็เรียนรู้กับเขาแล้วก็ค่อยๆเป็น โอโซนให้ได้นะครับ
แต่มันใช้เวลานานเหมือนกันนะที่การบอกก็คือ4-5
ก็
คิวกว่าที่มันจะ
ใช่ 4-5คิวแล้วก็บวกเรามาเวิร์กช็อปกันหลายรอบด้วยเนาะใช่
ครับผมใช่ครับใช่
ใช่ครับ
แล้วตรงไหนที่มันพอใจรู้สึกว่าเหมือนแล้วเขาซื้อแล้ว
ก็เล่นไปเรื่อยๆครับถ้าพี่ฉิกเขาไม่ได้ คิดว่าเอ้ยกันยังไม่นี่ก็แสดงว่าอ๋ออันนี้น่าจะได้แล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าบางทีเขาก็จะมีเตือนบ้างว่าลืมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไรเงี้ยใช่
เออ แล้วก็คือจะหลุดมีความเป็นกันเข้าไป
ใช่ก็จะมีบ้างบางซีนใช่
อ่ะน้องป่านะคะลูก
ก็ป่านรับบทเป็นดรีมนะคะ ก็จริงๆก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง contrast กับเรื่องนี้เลย เรื่องนี้ก็คือจะมีโทนของความแบบเลือดความมืดอะไรเงี้ย แต่ว่าดรีมก็คือจะเป็นความสดใสในความมืดมิดของเรื่องนี้ แต่ว่าความสดใสของเขาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเลเวลที่ว่ายัง realistic อยู่ ยังอยู่ในสถานการณ์แล้วก็บริบทที่มันยังเข้ากับเรื่อง ก็คือเขาก็จะถ้าทุกคนเห็น behind the scene มาอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นคนที่สู้มากๆ แต่ว่าไม่ได้สู้แค่กับเลือดกับแผลกับอุบัติเหตุ แต่ว่าเขาก็สู้เพื่อจะพิชิตใจไนท์เหมือนกัน ก็เดี๋ยว EP นี้ก็จะได้เห็นกันค่ะว่าเขาสู้อะไรกันบ้าง
เห็นว่าเรื่องนี้จริงๆแต่ละคนรับบทที่โตขึ้นด้วย
ใช่ครับ
มันโตและแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับผมก็คือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ยากที่สุดสำหรับผมเลยคือด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะผ่านวัยมหาลัยมาแล้วผ่านนักเรียนมาแล้วซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นในชีวิตที่เป็นมหาลัยเหมือนกันแต่ว่า character มันจะมีความค่อนข้างโตเพราะเราต้องรับผิดชอบแบบชีวิตของพี่เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเหลือเขาคนสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการทำการบ้านที่ค่อนข้างหนักครับผมใช่แล้วก็เวิร์กช็อปหนักเหมือนกันครับ
ไม่ดีกว่า
อ๋อครับผมว่าความยากก็คือตัวละครนี้น่าจะเป็นตัว เป็นเรื่องที่แต่ละตัวละครต้องแบก background ที่หนักกว่าเรื่องอื่นๆมากเลยครับจากที่เล่นมาคือเรื่องนี้ด้วย background ที่หนักซีเรียสแล้วว่ามันก็บทดราม่าเยอะแต่ว่า เราก็ต้องทำ character ออกมาให้ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเราจะเศร้าอย่างเดียวเพราะว่าในมุมคนที่เจอคำสาปนี้มา20ปีมันก็ต้องมี วิธีการรับมือกับแนวคิดจิตใจหรือว่าแบบ ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้แล้วอะไรเงี้ยคือด้วยความพอการบ้านหนักขนาดเนี้ยก็เลยตอนไปเวิร์กช็อปเขาเลยพยายามจะใส่ background เข้าไปในตัวเราแบบเหมือน อดีตของตัวละครอ่ะให้เรารู้สึกก่อนแล้วเก็บไว้ข้างในแล้วตอนเล่นอ่ะมันจะได้เห็นว่าโอเคเราผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาจริงๆนะแต่ว่าเราใน scene ก็อาจจะเป็นการพูดปกติแต่แน่นอนคนเจอเรื่องหนักขนาดนี้
ครับ
character ไม่ปกติอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่เขาก็ต้องบอกใช่ไหมคะว่า character ของเดย์กับไนท์ที่เขาต้องการมันจะเป็นรูปแบบไหน
บอกครับแต่ว่าผมว่าความโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือผมกับปอนน่ะน่าจะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่อง Leap Day เนี่ยสมมุติว่าเราเจอจริงๆอะมุมมองมันจะเป็นคนละแบบซึ่งมันจะลงล็อกของเดย์กับไนท์พอดี
คนละแบบใช่ครับ ตัวละครใช่
พออย่างผมอ่านบทไนท์เนี่ยเห็นว่ามันคิดยังไงมันรับมือยังไงถามว่าเรามันก็มีผิดผิดถูกถูกบ้างแต่ว่าเราเข้าใจมุมมันไหมเอ้ยเราเข้าใจนะว่าถ้าเกิดว่า เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันเราอาจจะหลงทางแบบมันหรือเปล่าหรือว่าแก้ปัญหาแบบนี้หรือเปล่าส่วนปอนก็ผมก็รู้สึกว่าจะไปในทางเดย์มากกว่า
ครับผมใช่ครับคือด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะได้รับบทเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นตัวละครที่ไกลตัวแต่ว่า
อืม
หลังจากที่ได้ลองถ่ายทำหรือว่ามีการเวิร์กช็อปเราก็รู้สึกว่าเออตัวละครที่ทางผู้กำกับเขาได้เลือกมามันค่อนข้างแบบคล้ายผมกับดิวเพราะว่าเดย์กับไนท์มันจะมีความ contrast อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า คืออย่างดิวอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้ถ้าเป็นดิวเป็นไนท์ก็อาจจะไม่ได้แบบว่า
อืม
เลือกทางเดย์เหมือนกัน
อืม
ครับ
นะแต่เป็นผมก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมเจอแบบเดย์ผมก็จะหาวิธีแก้ครับ
อย่างก่อนที่มาถ่ายตอนเวิร์กช็อปมันยากไหมอ่ะกว่า
อืม
โอ้
จะหาตัวตนว่า character ไหนที่แตกต่าง
โหยากมากเลยครับ
อ๋อผมว่าก็ยากแต่ว่าเออ ความโชคดีของผมเอาพูดแบบเดย์กับไนท์ก่อนผมกับปอนเนี่ยจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นคนที่มองคนละแบบแต่ว่าด้วยความ
อยู่แล้ว
ฮะ อยู่แล้ว
ใช้คำว่าอยู่แล้ว
หมายถึงว่าไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ๋ออยู่แล้ว
ไม่ได้มีอะไรเลยดิว
อ๋อครับครับ
แก้เองทำไม
แต่ว่าความยากคือสองตัวละครนี้เจอเหตุการณ์มาแทบไม่ต่างกันเลยแต่
เออ
วิธีการใช่
character มันต้องต่างถูกป่ะล่ะครับเราจะมาหาจุดไหนที่ทำไมถึงต่างมันก็ต้องมาดู
อ่าอ่า
inner message ความคิดอะไรอย่างเงี้ย
มันต่างจากตัวเราขนาดไหน
ตัวไนท์ใช่ไหมครับ
ตัวไนท์อ่ะเออต่างจากดิวขนาดไหน
แต่จริงๆผมรู้สึกว่าถ้าผมเจอแบบไนท์นะ อาจจะต่างแค่นิดเดียวแต่อาจจะไม่ได้ต่างมากครับ
ไอ้นิดเดียวของเรามันคือ
เออ อะไร
อะไร
หืม
หมายถึงไอ้นิดเดียวที่เราบอกว่า
เออคือหมายถึง
เออ
ชอบความจี้นี่จัง
นิดเดียวมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ต่อยอดคำถาม
อ๋อครับ
เออต่อยอดคำถามใช่ใช่ใช่ต่อยอดคำถามไงไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้ไม่ลึกรู้ไม่ลึก
ด้วย ด้วยความคือยังไม่ได้เจอจริงด้วยแต่ว่าลองจินตนาการดู ก็ผมว่า ถ้าผมรู้สึกเจอแบบเนี้ยความคิดแบบแรกก็คือ เราเป็นตัวปัญหา เราก็ต้องออกจากสังคมแล้วผมเป็นคนที่แบบก็มีความ introvert นิดนึงก็เลยแบบ จะเข้าใจในตัวนายว่าโอเคมันอยู่ของมันได้แบบสบายใจถ้าไม่มีใครมาแบบเป็นอันตรายเพราะมัน
แปลว่าจริงๆแล้วถ้าเจอเหตุการณ์เดียวกันดิว
อืม
ก็จริงๆก็ไม่ได้เออก็คล้ายๆไนท์เลย
อาจจะไปคล้ายๆกัน ครับ
อ่ะแล้วดิวแบ่งการ character เรากับตัวเรายังไงอ่ะเอามันออกจาก เอาไนท์ออกจากเราไปเลย
ตอนทำเวิร์กช็อปอะครับเขามีอย่างของตอนผมกับปอนตอนใส่ background ครับเขาพยายามให้ หลับตาแล้วก็คิดว่าตัวละครนั้นน่ะเป็นคนอีกคนหนึ่งอยู่ในตัวเราแล้วเขาก็บอกว่า แบบคิดว่า เราไปสิงตัวละครนี้เราก็มุมมองที่มันผ่านมาทั้งหมดทำให้เรา
ใช่ครับ
อินแต่ว่ายอมรับว่าก็คือ มันแยกออกได้เพราะว่ามันอยู่ใน part ที่เราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แต่ว่ามันไม่ใช่สับสนว่า ตัวมันกับตัวเราเองจะเหมือนกันหรือว่านี่มันคือตัว character ไหนมันไม่ขนาดนั้นครับ
อืม
ก็เลยแยกออกง่ายอยู่
แล้วพี่ปอนนะคะ
อ่ะพี่บอลอ่ะตอนเวิ
ครับ
มันต่าง
ร์กช็อป
โอ้สำหรับผมผมรู้สึกว่ายากมากเลยคือเดย์คือตอนแรกผมรู้สึกว่าเออตัวละครนี้ไม่มีความเหมือนเราเลยสักนิดหนึ่ง
อืม
เราก็เล่นอย่างนี้มาตลอดครับผมตอนถ่ายทำรู้สึกว่าโอ้ตัวละครนี้แบบชีวิตน่าสงสารจังเลยทำไมมันถึงแบบ ดูแบบแย่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าพออยู่ไปได้เรารู้สึกว่าเออ
อืม
พอได้คำถามจากพวกพี่แหละว่ามันเหมือนกับเราตรงไหนก็ถ้าเป็นผมผมคงเลือกวิธีเดย์ครับเพราะด้วยความที่ผมเป็นคนที่แบบอ่ะเชื่อเรื่องโหราศาสตร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเป็นคนชอบดูดวงแล้วรู้สึกว่า เวลาที่เรารู้ถึงแบบเรื่องที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นอ่ะเราก็เออเลือกที่จะรีบหาวิธีแก้เหมือนกัน
อืม
อะไรแบบนี้ครับผมใช่ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเหมือนผมซึ่งถ้าผมเป็นเดย์ผมก็หาวิธีแก้
อืม
เพราะว่าอยู่อย่างนี้มันทรมานนะครับผมใช่ผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างมีวิธีแก้
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือตัวเราถ้าเราสวมบทบาทนั้น โดยที่เป็นเราเราก็ทำแบบนั้นอยู่นะ
โอ้ยผมแก้สุดเลยครับผมกลัว
เอาเหรอ ก็คือตรง character เพราะว่าพี่จะถามว่าถ้าต้องสลับกันเล่นได้ไหมถ้าสมมตินะก่อนที่จะวางตัวละครอะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จุดมุ่งหมายคืออยากแก้เหมือนกันแหละแต่ว่า
อ๋อแต่วิธีแก้
อันเนี้ยอันนี้จะเป็นมองที่ว่ามันต้องมีระบบของมันมันต้องมีจุดของมันส่วนผมก็คิดว่า ถ้าเรามากกว่านี้เราจะควบคุมมันไม่ได้
<laughs> ครับ
มันจะมีความกล้าๆกลัวๆกว่าตัวเดย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ปัญหาในการทำงานเรื่องนี้มันมีอะไรบ้างไหมคะ
น่าจะความสนิทกับผมกับปอนะฮะ
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันสนิทกันเกิน
มันจะเหนียนเกินนะ
เอาเหรอ
สนิทกันเกินไปหรือ
ใช่
นึกว่าไม่
ใช่
ว่าสนิทกันเกินไป
สนิทกัน
ไม่ใช่
อย่างนั้นอ่ะ
คือ
มันสนิทกันเกินแล้วด้วยความ บทเนี้ยถามว่าอ่ะ ตัวละครเดย์กับไนท์กว่าจะสนิทใจกันจริงๆอ่ะโอ้โหมันใช้หลายตอนเหมือนกัน
มันใช้เวลาตอนเหมือนกันใช่ครับผม
ถูกไหมแล้วไอ้ช่วงที่มันไม่สนิทใจอ่ะแต่ว่าแบบเล่นบางทีมันดูแบบเฮ้ยทำไมสนิทแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจอกันครั้งแรกแล้วก็หลุดขำอันนี้คือปัญหาใหญ่ แบบจริงจัง
ใช่
เดี๋ยวมันจะมีซีนหนึ่งใน
เลยครับ
EP 1ครับผมไม่บอกว่าซีนอะไรเดี๋ยว spoil แต่ว่าเดี๋ยวไว้ผมค่อยมาบอกแล้วกันแต่ว่าคือมันจะเป็นซีนที่แบบ
ครับ
หลุดขำนะครับ
เอาว่าเกิดขึ้นวันนี้
ใช่เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวแฟนๆที่ดูเนี่ยเขาน่าจะเห็นว่าจะ
ใช่
เบรกไหนเบรกไหนมีซีเบรกพี่จะติดตามถูก
เป็นซีนหนึ่งครับผม อยู่เบรกสองมั้งน่าจะเบรกสอง
เฮ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับลองจับดู
ลองจับดูครับผม
มันเป็นยังไงมันหลุดเหรอ
มันจับไม่ยากแล้วคือเอาง่ายๆนะมันจะเอาจริงๆก็ใน trailer ก็มีนิดนึง
ซีนไม่มีอะไรแต่ว่าเกือบครึ่งวันอ่ะ
อ๋อไม่ผ่านสักทีเหรอ
ครึ่งวันเช้าอะครับผมประมาณ 9 โมงถึงเที่ยงอะครับผมใช่
ใช่เพราะมันติดขำกัน ครับ
เออ
คือด้วยความที่มันเป็นอะไรที่แบบด้วยความที่ตัวละครมันค่อนข้างซีเรียสมากๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็คิดในใจแล้วคือด้วยความที่อ่ะพอเรามาถึงกองตอนเช้าเราก็จะคุยกันแบบคุยเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัวที่มันแบบ
อืม
เพื่อนๆคุยกันแล้วมันก็จะเหมือนกับค้างอยู่แล้วพอสั่ง action มันต้องเข้าสู่ character ซีเรียสไงพอเรามองหน้ากันแล้วรู้สึกว่ามันนึกถึงเรื่องที่เราคุยกันก็เลยหลุดขำ
แสดงว่าปอนก็มีปัญหากับเรื่องการขำกันเอง
อืม
ผมว่าผมเป็นหนักกว่าดิวอีก
เพราะสนิทกันเอง จริงเหรอแล้วมีวิธียังไงอ่ะ
คือจริงๆแล้วทุกวันนี้ก็เป็นครับแต่ว่าจะเป็นเฉพาะซีนแรกและ take แรกครับผม
อื
อ่าครับ
ใช่
ม
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวนะเมื่อก่อนเราสนิทกันไหมสองคนคือ
เอ้า
ๆไม่ค่อยครับผม
ไม่ได้
เอาแล้ว
แล้วตอนนี้สนิทกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สนิท
โอเค
ไม่คือมันมีแววมันมี sense แบบเคมีอะไรสักอย่างคือถึงจะไม่ได้สนิทกันแต่ว่า
ใช่ครับ
อะไรนะ วันแรกคิวแรกที่เข้ามาด้วยกันคือเจอหน้าพอกล้องจ่อปุ๊บขำเลย
อุ้ย
เออมันมีความ sync อ่ะ
คือเหมือนมองหน้าแล้วมันมีความอมยิ้มอมยิ้มแล้วผมเป็นคนเห็นคนอมยิ้มไม่ได้เวลาที่ต่อบท
ครับ
อ๋อ
ผมหลุดเลยครับผมใช่
อืมแล้วถ้าเราเก็บยังไงเก็บหน้าไงพอเห็นหน้าดิว
อ๋อมันจะแบบมอง eyeline แบบ
คือถ้าไม่ได้รับสายตาเราอะรับเป็น surround อะครับมองหูครับ
มองหูครับ
หู
ใช่
ซีเรียสก็มองหู
หูเขาแดงว่าหูเขากระดิกได้
โบราณมากเลยนะวิธีเนี้ย
อะไรนะแต่ถ้าหูกระดิกกันหลุดเลยแล้วมันอะชอบหูเออมันชอบหูกระดิกด้วยเพราะแบบมันจะมองอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอ จริงเหรอความสามารถพิเศษ
ใช่แล้วบางทีมันเหมือนมันกัดกรามอะครับแล้วกล้ามเนื้อมันกระตุกกึกขึ้นมา เหี้ยหลุดแล้วเงี้ย
กันมีปัญหา
น้องการมีปัญหาเรื่องการดวงดาว
ไม่กันก็จะอยู่ในซีนกับพวกเขาเขาก็จะขำอย่างเงี้ยครับกันก็ขำไปด้วยอะไรเงี้ย
เราไม่ช่วยเขาเลยเหรอการลูก
พอตอนนั้นเอาจริงๆแล้วทุกคนคือเรื่องเรามันเครียดมากๆแต่ละซีนมันจะว่าเครียดแต่พอความเครียดเนี้ยมันจะทำให้เราขำได้ พอมันเครียดมากๆแล้วมันก็จะตลก
อะไรนะอันนี้การโยงยังไงลูก
ก็ว่ามันไม่มันเก็บกดมันอะ
แล้วมันก็จะขำมันจะตลกอะไรเงี้ย
เอาจริงๆแล้วผมเกรงใจน้องป่านกับพี่กันมากนะเพราะว่ามันจะมีซีนหนึ่งเหมือนกัน เป็นซีนแรกๆเลยตอนนั้นคือจำได้พี่กันต้องใครสักคนหนึ่งต้องรีบกลับไปก่อนเพราะว่าต้องมีไปแฟนมีตต่างประเทศพี่กันป่ะ ใช่สักครั้งหนึ่งในแหละพี่กันต้องรีบกลับก่อนอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยตายแล้วจะหลุดขำ มันเป็นซีนที่เดินเข้ามาคุยเรื่องอะไรพวกนี้แหละเกี่ยวกับ Leap Day
ครับ
ผมเดินเข้ามา
มันเดินสองก้าวผมก็ขำแล้ว บางทีมันเดินมาไกลเกินอ่ะแล้วแบบมันแบบ มันขมวดมาก่อนเลย มันกลัวมันแบบอารมณ์แบบมันคนมันกลัวขำอ่ะมันขมวดมายับเลยแบบ
ขมวด
มันก็หลุดง่ายกว่าเดิมครับ
ป่านทำงานยากไหมลูก กับสามคนนี้ที่เขา
แต่น้องป่านสมาธิดีกว่า
เราเป็นกองเชียร์เอาใจช่วยไม่ให้เขาขำ
ผมเป็นคนขำ
ให้ป่านรีวิวสามคนนี้ใครไปก่อน
เวลาเข้าฉาก
ใครไปก่อน
จริงๆส่วนมากอะพี่ปอน แต่เหมือนพอหลังๆอะพอทุกคนเริ่มรู้ว่าถ้าสองคนนี้มองหน้ากันจะขำอะ เราก็ไปจ้องกับเขาด้วยเพราะเราลุ้นว่าเขาจะขำตอนไหน ก็เลยหลุดทั้งหมดเลย
ก่อนไปเลย
ก็เลยหลุดทั้งหมดเลย
มันมีซีนหนึ่งซีนวิ่งอะไอ้ที่ มันเป็นผมถ่ายเบื้องหลังไว้อยู่ครับเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมันมี on แล้วเดี๋ยวผมปล่อยให้ดู
มันจะไม่ขัดกับ concept ของเรื่อง
ผมรู้สึกว่าคนดูเขาดูแล้วอาจจะรู้สึกเครียดหมายถึงในบางซีนอาจจะรู้สึกจริงจังผมก็จะให้แบบเหมือนกับว่าลงใน X ให้ทุกคนรู้สึกว่าผ่อนคลาย
ไปคุยกันในแท็กไปคุยกันในแท็ก
ได้ด้วยโปสเตอร์อย่างเงี้ยมัน dark แค่ไหนอ่ะมันดูแบบ มันระทึกแค่ไหน
ผมว่ามันสนุกมากๆ
dark แค่ไหน ความ dark
ผมกลัวผมบอกว่า dark เดี๋ยวทุกคนจะแบบเอ้ยจะดูดีไหมกลัวเสียน้ำตา
แต่มาคือ look วันนี้ก็คือบ่งบอกเลยนะ
ใช่ว่าสดใสแน่นอนสีแดงสดใสอย่างนี้เหรอ
ครับผม
เข้า
เขาเรียกว่าสีแดงแรงฤทธิ์
ครับ
แล้วพอเข้าฉากสี่คนน้องกันมีความ ปัญหาเรื่องนี้ไหมคะ
เรื่องการที่ต้อง keep character แบบอ๋อเรื่องนี้ไง
อ๋อส่วนสูงไม่
อ๋อไม่ได้พูดระดับสายตา
แต่ส่วนสูงไม่ส่วนสูงไม่เกี่ยวเลยใช่
เพราะเขาเป็นหุ่นของกัน
เพราะว่าเราเล่นเราก็จะเล่นแบบอยู่บางทีเราชอบอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวเราก็ไม่ค่อยสนใจคนอื่นโอโซนอ่ะ
ในเรื่องใช่ไหม
ใช่ในเรื่องใช่ในเรื่องเขาก็อยู่บางทีก็อยู่กับเขาเนี่ยแหละแต่ก็ฟังเขาบ้างบางทีก็เล่นจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยของเขาโอโซนไปอะไรเงี้ยครับใช่แต่เวลาเครียดเขาก็จะเครียดอะไรเงี้ย
ไม่งั้นตัวกัน character กันกับ character ป่านมันมีความสัมพันธ์กับพี่น้องคู่นี้
คือยังไงนะครับ
กันความสัมพันธ์ยังไง
ความสัมพันธ์ character
กับไนท์
อ๋อกันก็คือเดี๋ยวพอเขาได้เริ่มรู้จักกันใช่ไหมครับกันก็เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาฝากกันไว้อยู่กับป่านบ้างอะไรเงี้ยบางทีเขาต้องไป
ช่วยกันดูแล
ใช่ช่วยกันดูแลอะไรเงี้ย
พี่เรียเขาสองคนต้องไปหา
ใช่
ใช่แล้ว
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
แค่เขย่าขวัญเขาไม่ได้เป็นสยอง
อาจจะน่ากลัวกว่าผีก็ได้
เฮ้ยมันอาจ
น่ากลัวกว่าผีก็ได้
แต่อาจจะมีก็ได้นะ
อ่ะพี่ขอนอกเรื่อง
อาจจะมีนิดนึงก็ได้
ดิวคิดว่าถ้าเป็นผีคิดว่าใครเป็นผีสี่คนเนี้ยถ้าเอาใจพี่เขาอะตามใจพี่
สมมติ
อ่ะดิวคิดว่าใครเป็นผีสี่คนไม่ใช่พวกพี่เป็นผีอะ
สี่คน
เป็นผีคือต้อง ตายก่อน
ก็คือสี่คนคิดว่าถ้าเป็นผี
อ๋อแบบคือความจริงเป็นผีมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
เดี๋ยวนะไม่
ใครต้องเป็นผีเหรอ
มันยากมากเลยเอาดี
อ่ะพี่ข้ามไม่ได้พี่ข้ามไม่ได้ไม่งั้นพี่ถามกันว่า ถ้าพูดถึง29เนี้ยมันมีความสัมพันธ์กับเรายังไงถ้าเป็นวันที่29ของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเคยคิดไหมว่าถ้าเราเกิดวันนั้นจริงๆเรารู้สึกไงกับมัน แต่ละคน
ผม
ไม่รู้เลยเนาะ
กำลังคิดอยู่เอาจริงๆ29 กุมภา กันก็พอคุ้นๆบ้างว่ามีวันนี้แต่ก็ไม่ได้มันก็ลืมๆไปๆไม่รู้รายละเอียดเหมือนว่าแบบ4
ใช่ลืมจริง
ปีมีครั้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยจนมาเล่นเรื่องนี้ผมจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้า เกิด
29
29 กุมภาพันธ์จริงๆก็คืออายุเราก็จะช้าลงปะ
ไม่ใช่จ้ะ
พี่กันโกงอายุเหรอ
ก็4 ปีมีครั้งเราก็ค่อยนับอายุเราก็ช้าลงกันชอบนะ
4 ปีมีครั้งหนึ่งถ้าผ่านไป12 ปีการคิดว่าการจะเหมือนตอนอายุ4 ขวบ12 ขวบยังไงลูก
เอาใหม่นะครับ
ก็4 ปีมีครั้งหนึ่ง1 ขวบ
ใช่ครับ
อ่ะ8 ปี8 ปี2 ขวบ
อ่าฮะ
12 ปี3 ขวบการคิดว่า12 ปีเรายังหน้า3 ขวบอยู่ไหมลูก
ก็อาจจะเป็นไปได้ และอาจจะเชื่อว่าอุ้ยเวลาเนี่ยมันทำให้เราเหมือนแปลกกว่าคนอื่น
อันนี้ไง
ไม่ตายไหม
เห็นไหม
ตอนนี้ไงสตาร์ฟไว้
อะไรนะครับ
อันนี้สตาร์ฟไว้
ใช่ตอนนี้24ครับ
อายุเท่ากันเลยนี่
ตอนวันที่29 กุมภาพันธ์
เอาจริงผมเคยคิดมาตลอดเลยหมายถึงแบบผมว่ามันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะแต่คือเคยสงสัยว่าเขานับเป็นยังไงสมมติถ้าเกิด29 กุมภาพันธ์4 ปีมีครั้ง ก็จะดูเด็กตลอดเวลาเลย ใช่ก็เอาจริงก็แต่ก็เหมือนที่พี่กันบอกว่าก็ลืมบ่อย จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกกี่ปีถึงจะมีวันที่29 กุมภาพันธ์
แต่ไม่ได้ฉลองวันเกิดนะ
ไม่ฉลองวันเกิดครับอุ้ยเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
วันไหนก็ได้
วันไหนก็ได้ครับผมถ้าวันไหนมีความสุขก็แค่ฉลองนั่นแหละ
มาแล้วพี่คำถามแรก
ก็ไม่ได้แต่ว่าเหมือนเคยมีคนเกิด29 กุมภาพันธ์
ไม่ไหนคน
ไม่มีปะ
พี่มาถามสมมติเดียวถ้าเกิด
แต่ว่าคือคนนั้นไม่ใช่ดิวไง
อันนี้สมมติ
แต่ว่าผมก็น่าจะทำแบบเขาแหละหมายถึงถ้าฉลองวันเกิดต้องฉลองจริงๆก็1 มีนาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันจะคือ มันเป็นก็เวลาเราครบพอดี1 ปีอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ค่อยฉลองวันเกิดอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าความจริงก็น่าจะเท่ดี แบบเอ้ยเราเป็นเหมือนผู้ถูกเลือกอะไรสักอย่าง
ไม่พูดถูก
Leap Day
เออ
ฉลองวันเกิดในเรื่องมา29 กุมภา
นี่ก็ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
แอบมีใน trailer นิดนึง
เดี๋ยวรอติดตามว่าฉลองวันเกิดมันจะสนุกหรือเปล่าในเรื่อง
รอดูฉลองวันเกิดสนุกหรือเปล่า
สนุกก็ได้นะ
เราตอนเราถ่ายเราสนุกไหม
อ๋อ
ไม่ค่อย
อ่ะป่านน้องป่านกุมภา
จริงๆเคยได้ยินว่ามีคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะเกิด29กุมภาแวบแรกก็รู้สึกว่ามันเท่ดี แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นป่านนะถ้าเกิดว่าครบ4 ปีทีนึงเราต้องจัดฉลองแบบใหญ่มากเพราะเรารอมันมานานมาก ก็จะเป็นโทนบวกๆมากกว่า พอมาเจอบทเรื่องนี้ก็เลยอึ้งอยู่ <laughs> ไม่เหมือนภาพในหัวเรา
เออ
จริงๆแล้วแอบทำให้กลัววันที่ 29 กุมภาพันธ์เหมือนกันนะคือด้วยความที่เราถ่ายมาค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกับว่าเราก็ถูกกลืนกินกับคำว่า 29 กุมภาพันธ์ไปเยอะเหมือนกัน
ก็เหมือนเป็นตัวเลขอาถรรพ์เลยเหรอ
ตัวเลขอาถรรพ์
ใช่
แต่แฟนคลับคอมเมนต์มานะคะ บอกว่าสี่คนอยู่รวมกันแล้วตลกดี
อ้าว
อุ้ยผมดีใจนะเนี่ย เอาดีๆเพราะว่าอยู่กองอ่ะ
เรื่องมันน่ากลัวขนาดนี้
ช่วยให้เกียรติปอนข้างหลังเลย
ไม่
อยู่รวมกันแล้วตลกเลย
ไม่ได้นะเพราะปอนก็คือขำตลอด
อ๋อแสดงว่าแต่ถ้าเราดูซีรีส์ปุ๊บคนก็จะเชื่อเลยว่าเราเข้าถึง
แน่นอนครับ
แสดงท่านหนึ่ง
คนแทบไม่รู้เลยว่าผมหลุดขำใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ผู้กำกับครับผมใช่
ครับแต่ถ้าสมมติว่าตอนฉายลงนี่ผมตะโกนบอกได้ไหม
ว่า
แบบซีรีส์ปอนหลุดเนี่ยอย่างเงี้ย
ตะโกนได้ดิว
ได้ไหมครับ
บอกได้ว่าตะโกนเข้ามาเลย
ซีรีส์เรื่องนี้เห็นว่ามี CG ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มีมี
มันว้าวยังไงบ้าง
นี่คนนี้เลย
ก็
เจอ CG เยอะสุด
ก็นะครับก็ว้าวครับ เพราะว่าเราพอเราได้เห็นแบบว่าบางซีนแล้วที่เขาทำออกมาแล้วก็ว้าวครับว่าดีมากสวยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆน้องกันก็เล่นกับ CG มาเยอะ
ใช่ใช่เล่นเล่นตั้งแต่เด็กใช่
เหมือนเมื่อวานขึ้นสลิงตั้งแต่เด็ก
กงจักรอะไรเงี้ยก็
ล่าสุดก็คือขี่แก้ว
ใช่ ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกสนุกอะไรเงี้ยกับทุกครั้งเพราะเรารู้สึกว่ามันก็เราได้เห็นจินตนาการของเราด้วยอะไรเงี้ยว่าเราจะจินตนาการว่ามันเป็นยังไงในภาพของเราอะไรเงี้ย
ครับผม
ไอ้อย่างบทกันยากมันต้องมีแบบดวงดาวนู่นนี่ต้องจำเยอะ
ยากครับ เพราะว่ามันก็ยากเพราะกันจำไม่ค่อยได้ปอนเนี่ยจำได้
แต่ซึ่งเป็นบทกัน
แต่เป็นบทกัน
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีเดี๋ยวดูไปเรื่อยเดี๋ยวทำไมมันถึงต้องพูดเขาเรียกว่านับ
ก็เรียกว่านับระบบสุริยะ
เออเขานับระบบสุริยะ
สาธิตว่ามี spoil พี่ฟังไว้พี่อยากฟัง
อุ้ยคือเอาตรงๆว่าคือจริงๆแล้วผมก็จำไม่ได้หรอกตอนแรกนะแต่ด้วยความที่ผู้กำกับว่าเฮ้ยปอนเรียนตั้งวิศวะต้องจำได้ความคาดหวังมันสูงอะความคาดหวังมันสูง
ปริญญาในมือสั่นนะ
สั่นเลยครับก็อะไรนะพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน
เออ
แต่ว่าเราในเรื่องเราต้องค่อยๆท่องไงแบบช้าๆช้าๆช้าๆแล้วบางทีแบบสลับกัน
แล้วบางทีต้องแบบพร้อมกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่พร้อมกันเพราะกันก็คิดอยู่ปอนพูดออกมาแล้วอุ๊ยกันก็ต้องรีบพูดตามอะไรเงี้ยใช่
อ๋อต้องนับให้
งับคำ
เป็นไงการร่วมงานกันสี่คนมันได้เคมีใหม่ๆ
อืม
ที่ไม่คาดคิด
มากมาก
ดิวรู้สึกดีไหม
อืม
หมายถึงรู้สึกยังไงบ้างเคมีใหม่ๆที่รู้สึกแบบว่า
อ๋อ เคมีใหม่ๆก็รู้สึกดีนะเพราะว่าเหมือนแบบ ด้วยความพอเรื่องเนื้อเรื่องมันเครียดเคมีใหม่ที่เกิดคือเอ้ยถ้าสมมติว่าพวกเราแบบทะเลาะกันจริงๆอ่ะมันจะเป็นแนวไหนเพราะว่าในเรื่องมันมีแบบใส่อารมณ์กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นว่าแบบเฮ้ยพอมีความทะเลาะกัน มึง express ออกมาแบบนี้เรา ตัดสินใจแสดงออกแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นผมว่ามันก็จะดูน่าดูนะตอนที่แบบว่าใส่อารมณ์กันอะ
คือถ้าเกิดดิวทะเลาะกับปอนจะเป็นอารมณ์
ก็หัวเราะใส่กันไปเลยค่ะ ก็หัวเราะใส่กันไปเลย
เอางี้นะผมให้เราติดตามซีนที่เราทะเลาะกัน
รอติดตามอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาเบื้องหลังมาให้ดู
spoil นิดนึงนะคือซีนของที่ผมทะเลาะกับปอนอ่ะทั้งบทพูดหรือว่าแบบท่าทางอ่ะผมว่ามันเป็น improvise เลยป่ะ
มันแทบจะอินโฟไว้เลย
เหมือนแบบพี่ฉีเขาอยากให้แบบว่าเราคิดว่าเพิ่งทะเลาะกันจริงๆอ่ะเอายังไง
ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันก็เลยจะมีความแบบ อ่ะอยากให้รอดู
อยากให้รอดู
มันเป็นความเป็นเจกับไนท์หรือเป็นความปอนกับดิว
เอาจริงๆก็ต้องใช้ผสมกันนะเพราะว่า
ผสมมา
คือสมมติอ่ะสมมตินะถ้าทะเลาะกันคนเราเวลามีเรื่องชกต่อยกันอย่างเงี้ยเขาคงจะไม่ได้มาแบบกระบวนท่าหลบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แน่นอน
คือเขาไม่ได้คิดคิวไงเขาบอกว่าเนี่ยเอาเลยใส่เลย
อินพไว้ไปเหรอ
เขาอยากให้มันดูมีความเรียวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ถ่ายทอดออกมา
เออป๊อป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 อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
อ่ะ ซีรีส์อ่ะฝากซีรีส์ดีกว่า
อ่ะแล้วที่คุณก็ซีรีส์
ไม่ฝากโอ๊ยพี่ติไปต่อยอะกู
อ่ะ
อันนี้ improvise
สุดท้ายแล้ว คนดูจะได้คนดูถ้าดูแล้วจะได้เคมีอะไรใหม่ๆหรือว่าจะได้อะไรใหม่ๆกับเรื่องนี้
อันนี้ improvise ก็ด้วยความที่เรื่องนี้อย่างแรกเลยก็คือความท้าทายหนึ่งที่พวกเราเจอด้วยเพราะว่า
ใช่เพราะ
ที่มันเด้งขึ้นมามีแต่แบบอะไรตลกตลกโอเคอ่ะ
ป่าน ป่านเขาจะเป็นคนรวบทั้งหมดเขาเก่งใช่
โอเค
เลย
อ่า
เขาคัดแยก
กดดันละ
ใช่
ไงโอ้ยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
กดดันละ กดดันละ
มารวมทีเดียวเอาเลยฮะ
ไอ้ก็คือด้วยความที่ซีรีส์เรื่องเนี้ยเราเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยก็คือสตาร์ตตั้งแต่โครงศูนย์ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นจะไม่มี
อ่า
spoil ที่ไหนถ้าพวกเราไม่หลุด
อืม
อ๋อเออใช่
ตายแล้วกล้องส่งที่ผมแล้วเนี่ย
แล้วก็ถึงไหนแล้วนะคะ
ไม่หลุด ไม่มี spoil ที่ไหนไม่หลุดป่านเมื่อกี้เป็นความหวังของพี่อยู่เลย
หนูว่าหลุดหนูว่าหลุด หนูว่าหลุด อ๋อฝากซีรีส์เรื่องนี้
ใช่
เคมีใหม่ๆเอาก็คืออย่างที่บอกไปก็คือด้วยความที่มันถูกเขียนขึ้นมาใหม่ด้วยแล้วก็เป็นพล็อตที่เชื่อว่าค่อนข้างที่จะใหม่ของบ้านเราของ GMMTV เลยก็
อืม
อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะคะถึงแม้ว่าดูแล้วมันอาจจะเครียดอาจจะปวดตับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังจากพี่ปอนเรามาคุยกันใน X เรามาค่อยมาคลายเครียดกันแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจดูก่อนเพราะว่าพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็แอบดูกันมานิดนึงแล้วรับประกันเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
สนุกมากเลย
อ๋อ
ฝากหน่อยฝากลูก
ก็ เริ่มวันนี้นะคะในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันได้ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่มครึ่งเนาะทางช่อง GMM 25 ค่ะแล้วก็ย้อนหลังได้ทางวิวเวลา
ใช่ครับ
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่
ไม่พี่นุ้ยยิ้มนะ
โอเควันนี้ก็เดี๋ยวมาดูสดพร้อมกันด้วยเนาะ
ใช่
on EP แรกค่ะ